สังคมนะคุณเป็นภาระคนอื่นนะไม่ใช่เรื่องน้ำใจไม่น้ำใจนะถ้าคนไทย10คนต้องหวังพึ่งคนเดียว
เออ ครับ อืม
ระบบโครงสร้างประเทศไทยแบบเนี้ย
อืม
ประเทศไทยอ่อนแอสังคมอ่อนแอปลิงเจริญเติบโตครับ
อืม ครับเออใช่ใช่
ไอ้พวกเปรตอ่ะมันสบะมันชอบครับแบบเนี้ยคนไทยอ่อนแอเนี่ยมันชอบครับปกครองง่าย
อืม อืมครับ
ทีนี้มันทำสังคมแบบนี้
อืม
เกลื่อนไปด้วยการขอ
อืม
ผมถามวันนี้วัฒนธรรมนะเดี๋ยวว่าผมอีกนะ
อืม
ความเป็นจริง ลูกเลี้ยงแม่แม่เลี้ยงลูก7คนได้เลยเนี่ย
เออ
ไอ้เรื่องเวลาวันแม่ทีไรลูกเลี้ยงแม่ยัง
อืม
ลูก <laughs> นึกออกไหม
<laughs> ครับครับ
ลูกต้องไปเลี้ยงแม่นะไม่ใช่ครับแม่ผมเป็นประชากรคนหนึ่งของประเทศไทย
เออ อืม อืม
ต้องให้คนทั้งประเทศแม่ผมทำงานคือฝรั่งเนี่ยมันเลี้ยงกันเป็นรุ่นๆมันไม่ใช่เลี้ยงกันเป็นคนๆนะ
อ่า ครับ
ทั้งรุ่นเนี่ยคนที่มีวัยทำงานจะมีจำนวนมากกว่าคนที่วัยชรา
อืม อืมครับครับ
ถูกไหมฮะ คนที่ทำงานก็ทำอะเสร็จแล้วส่งเงินนั้นอะไปเลี้ยงคนรุ่นข้างที่เขาเลยเราไปแล้ว
อืม ในรูปแบบของภาษี ในรูปแบบของ
รูปแบบภาษีก็รัฐต้องจัดการ
สวัสดิการสังคม
ถูกไหมฮะอย่างนี้เลี้ยงสบายเพราะคนส่วนใหญ่เลี้ยงคนส่วนน้อย
ครับ ครับ
เลี้ยงทำไม
อืม
เลี้ยงทำไมฮะไม่ใช่ว่าทำเพื่อคนอื่นนะแต่วันหนึ่งไอ้รุ่นเนี้ยแก่ขึ้นมา
อืม ก็ต้อง ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ไอ้รุ่นถัดมา <laughs> เลี้ยงต่อ
<laughs> ใช่อ่า
ไม่ใช่ว่าลูกคนหนึ่ง ทำไมเลี้ยงแม่ไม่ได้แม่เลี้ยง7คนได้เลี้ยงลูกผู้ชายไทยเนี่ยซุปเปอร์ฮีโร่อะ
เออ
ซุปเปอร์แมน
ครับ
ไม่ใช่เลี้ยงแม่คนเดียวนะครับ
เลี้ยงครอบครัวเลยครับ
แม่เมียด้วยครับ
แม่ อีกสองครอบครัวที่ต่อออกไปอืม
ครับ น้องอีกครับ
ครับ
พี่อะครับ
อืม
โอ้โหคุณหนึ่งคนต้องห่วงคนอีก7-8คน
อืม
แบบนี้สังคมไทยมันจะเข้มแข็งได้ยังไงครับ
ไม่ ไม่เข้มแข็งนะครับไม่
ประชาชนหมื่นคนพันคน
อืม
2,000 คนพึ่งสสคนเดียว
อืม
สสไม่อ่อนแอหรอครับ
อืม
ตายครับสสที่ต้องวิ่งหนีคุณพวกเนี้ย
หรือ
ที่คุณบอกไปพบแล้วไม่พบอ่ะ
ถ้าได้สสทำงานก็ดีถ้าสสได้สสนักฉวยโอกาสซวยซ้ำซ้อนไปอีก
ก็เขาจะทำงานไหวไหมฮะในเมื่อประชาชนทั้งหมดน่ะนั่งแต่จะขอเขาอ่ะ
นั่นน่ะสิ เออ ใช่
คุณว่าประชาชนที่เลือกตั้งคุณมาสมมติผมคะแนนเสียงแสนคะแนนเนี่ยแล้วทั้งแสนคนนี่หวังพึ่งผมหมด
อืม อืม
ผมเงินเดือนแสนกว่าบาทผมพอไหมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
ผมก็ต้องไปโกงสิครับ
อืมใช
ถูกไหมฮะถึงจะอ่ยู่ได้เพราะเวลาผมไม่นั่นเดี๋ยวคุณว่าผมอีก
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดประชาชนพึ่งพาตัวเองได้
อืม
การเลือกสสนี่คือเมตตาให้คุณไปเป็นสส
ใช่
คุณไปทำงานให้ผม
ไอเนี้ยเอาไปทำ
ไปทำ
<laughs> สั่งให้ไปทำ
ไป ออกกฎหมายให้ผม
อืมอืม
ผมจะได้พึ่งพาได้ไม่ใช่ไปพึ่งขอเงินเขาไม่ใช่
อืม ครับ
ไปขอนี่คุณไปออกกฎหมายไปทำนโยบายของการเมืองให้พวกผมทำมาหากินได้เจริญเนี่ย
อืม อืม
นี่คุณไปทำอย่างนั้นคุณเป็นคนรับใช้ผมคุณเป็นตัวแทนผมไปทำ
ครับ เออ
นะไม่ใช่ว่าไปขอโอ้โหพอถามหน้าเห็นหน้าโด่งมีของฟรีไหมผมไม่มีหรอกครับพี่
อืม ครับ
ซื้อพี่
อืม
แต่ซื้อในราคายุติธรรม
ใช่
การค้าขายไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดครับ
อืม
แต่การค้าขายที่เอากำไรเกินไปผูกขาดเอาเปรียบคนอื่นนี่น่าเกลียด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการค้าขาย ผมชอบค้าขายคนเสื้อแดงเนี่ยคุยง่ายแล้วเราไม่ซื่อสัตย์แล้วสินค้ามันโอเคเลย
อืม คือ มันเปิดใจเตรียมจะซื้อแล้วล่ะใช่ไหมเพียงแต่จะหาช่องทางเออ
มันคือของไม่ดีเขามาให้เราเขาไม่ให้เรา
ครับ
ของไม่ดีเนี่ยเขาไม่ขายเรานะเสื้อแดงอะ
เออ
แต่เสื้อสีอื่นไม่แน่นะ
ก็ธุรกิจก็ธุรกิจไปแต่ว่าอันนี้ธุรกิจบวกด้วยน้ำใจไงด้วยใจ
เราขายด้วยใจ เราขายพี่น้องอ่ะ
บวกเลย ใช่เหมือนกินบริโภคกันเองนี่แหละมันก็ต้องดีเออ
เผลอๆขายแถมอีก อย่างน้ำดื่มไม่ซื้อคุณไปซื้อ
เออ
ราคาถูกกว่าไอ้ของอมาตย์ที่คุณใช้อ่ะ
อืม ถูกกว่าเยอะด้วย
นะฮะอ้าวผมเล่าให้ฟัง
ครับ เนี่ยเดินมาถึงตรงนี้นะ
ครับ
ก็อยากจะตั้งวงชวนคุณโดถามคุณโดงเรื่องนี้เลยนะที่เรื่องกับสินค้าทุเรียนหน่อยไหม
อ๋อทุเรียน
ทุเรียนหน่อยไหมเออทุเรียนหน่อยเออครับ
อ้าวพอดีว่าพูดอย่างนี้แล้วนะผมก็สัปดาห์ที่แล้วไปลงพื้นที่เนี่ยนะก็เกิด
ครับ
ไปอุตรดิตถ์
อืม
ก็ไปเจอพี่น้องเราเนี่ย50 กว่าครอบครัว
ครับ
ก็รวมตั้งสภาแต่เราคุยเบื้องต้น
อืม
เราก็ทราบว่าตรงนั้นคือสวนทุเรียน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไปรู้รายละเอียดของทุเรียนนะเขาเรียกว่าหลง
อืม หลงลับแลกะหลิน
ลับแลกันลินลับแล
ครับ
กินดูฮะโอ้แม่เจ้า
อืม อืม
มันอร่อยจริงๆนะ
ครับ
คือมันไม่ใช่หมอนทองบางทีมันจะหวานไม่ได้นะ
อืม
อันนี้มันจะหวานมันอร่อยพอดีเลย
ครับ
แล้วลูกไม่ใหญ่ฮะลูกละกิโลหมอนทองเนี่ยลูกอาจจะ2 โลแต่เปลือกมันหนา
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่พลูพอกันนะไอ้หมอนทองนี่พลูใหญ่
ครับ อืม
นะแต่ว่าคุณกินแล้วเนื้อมันเหลวไอ้นี่มันแน่นนะ
เออ นั่น
เสร็จแล้วกินปั๊บ ถามไปถามมาโอ้ยตายแล้วกรุงเทพขาย800นะ
มันจะไม่มีทางเลยสิครับของประเภทนี้คนไทยไม่ค่อยได้บริโภคหรอกครับไม่ค่อยได้
ลูกหนึ่งก็ 800 ไม่ค่อยอ่ะจีนจะลงแล้วเนี่ย
ไปอยู่หมดแล้วครับ
ทีนี้ผมก็บอกพี่น้องอยากกินไหมแล้ว
อืม
เราควรกระจายสินค้ายินดีฮะแล้วคัดลูกดีๆไว้รอให้ผมเกรด
ครับ
A หมดเลยนะฮะ
อืม
แล้วให้เนี่ยผมก็ไหนๆก็ลงมาแล้วผมก็ช่วยกระจายสินค้าเสื้อแดงกันแล้วนะฮะ
ครับ
คือก็รับมาเป็นตัวอย่างหัวเชื้อก็แล้วแต่พี่น้องสั่งก็โทรผ่านรายการวันก่อนผ่านปากแมวไปแล้ว
อืม อืม ครับ
ผ่านใน Facebook และนี่ผ่านนินทาเมืองไทยด้วย
อืม
ใครอยากกิน หลง
หลงลับแลกับหลินลับแล
ลับแล ครับในราคาคนเสื้อแดงสิทธิพิเศษเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าผมสืบๆไม่รู้ยังไงนะผมถามเขาดูนะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ว่าที่นนทบุรีเนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี่ยหนึ่งไม่มีขาย
อืม ครับ อืม ไม่มีครับไม่มีทาง
ไม่มีแต่ถ้าขายเนี่ย
อืม
ถามนะเคยราคาลูกละ800
ครับหลงลับแลเนี่ยนะ 800
นะถึงกรุงเทพเนี่ย 800
อืมครับ
แต่ตอนนี้อยู่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยเขาเปิดนิทรรศการหลงลับแลเนี่ยนะ
อืม
ลูกละ 350นะแต่มาถึงมือคนเสื้อแดงกรุงเทพผมขอค่าต่าง50
ครับ อืม
บาท
ค่าน้ำมันไปบรรทุกเราต้องบอกกันตรงนี้
ผมต้องไปขนมาแหละ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็50 บาทตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะมันก็จะเป็นเงินทุนในที่ผมจะไปเปิดสภานั่นแหละ
อืม ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้พ่อค้าคนกลางตรงเนี้ย
ครับ เออ
อย่างที่บอก
ครับ
มาตรงเนี้ย
ผลประโยชน์นั่นคือของพวกเรา
อันเนี้ยคือการต่อสู้
เราไม่ได้ไปอุดหนุนที่ไหน
นะเสร็จแล้วก็400 บาทลูกหนึ่งฮะ
ครับ
ถูกลงมาเยอะฮะ
เกือบครึ่ง
ก็ถ้าเสื้อสีอื่นก็800ฮะ
เออ
นะถ้าเสื้อสีแดง
ถ้าโทรมาสั่งแล้วไม่บอกเสื้อสีแดงขี้เต็มนะฮะใช่ไหม
คิดแต่ว่า แล้วก็หลินเนี่ย 600จาก 1,200
ครับ เออ อืม ครับอืม
นะครับลูก1,200หลินไม่มีเม็ดนะเป็นทุเรียนกวนอ่ะคุณเคยกินไหม
อืม ครับ
แงะออกมาแล้วเป็นทุเรียนกวน <laughs> มันไม่มีเม็ด
ใจจะขาด คุยเรื่องทุเรียน
นะฮะเอาทีนี้
ครับ
ก็ติดต่อสอบอันนี้ฮะเบอร์น้ำดื่มมิสดีนี่แหละนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
ครับ
นะครับ
0845424494
สั่งจองกันได้ครับ
ต้องจองนะครับไม่ได้เอามาเผื่อท่าน
ครับ เพราะผมไม่ได้เผื่อเพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็คุณจองผมก็ไปขนมาให้แค่นั้นเองแล้วก็จะได้เชื่อมกันระหว่างพี่น้องเสื้อแดงอุตรดิตถ์
ครับ ครับ ครับ
ก็จะได้เขารู้สึกดีใจที่จะได้ให้พี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพได้กิน นะจริงๆแล้วเขาจะส่งจีนด้วยซ้ำเขาไม่ได้เชื่อม
ก็ถึงบอกมันไม่มีทางมาถึงคนในกรุงเทพแล้วครับยกเว้นจะหิ้วมาฝากกันประเภทมาซื้อขายเนี่ยยากในราคานี้นะ
ครับ ครับ
ยิ่งในราคานี้ด้วยก็เชิญครับสั่งจองนะครับเน้นตรงนี้สั่งจองแล้วของจะมาส่งเท่าที่จองนะครับไม่เอามาเผื่อ
ครับ
นะครับไม่เอามาเผื่อ
ก็บวกราคาต่างถิ่นนิดนึงเพราะอุตรดิตถ์เขา350มาถึงนี่ต่างถิ่นก็อีกสัก50
นะ 50 บาท
บาทนะฮะ
ที่จริงมันก็คือการส่งค่าน้ำมันรถมาให้นะครับจริงๆมันไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ราคานี้ไม่มีทางนะ ก็สั่งมานะครับน้ำดื่มมิตรดีนะครับวันนี้ถึงวันสั่งได้ถึงวัน
สั่งได้ถึงวันอาทิตย์นะ
พรุ่งนี้
เย็นวันอาทิตย์เนี่ยต้องสรุปแล้วยอดเท่าไหร่
เย็นวันอาทิตย์นะ
นะฮะ
6 โมงเย็น
หรือวันจันทร์ยังทันอ่ะก่อนเที่ยง
วันจันทร์เช้าจะได้สั่งออเดอร์เข้าไปว่าเอามาเท่าไหร่ลูกนะครับ
นะฮะ ใช่ครับพอหลังเที่ยงวันจันทร์นี่ปิดแล้ว
แล้วก็ส่งถึงมือลูกผู้สั่งได้วัน
วันพุธนะ
พุธ
ครับ
เราก็เริ่มต้นกระจายส่ง
อังคารนี่ผมจะขึ้นไปรับพี่น้องพวกเราพวกสภาชาวบ้าน
ครับ
ที่ทางเหนือเนี่ยเขาจะขนมาให้ที่นครสวรรค์
ครับ
นะแล้วผมก็ไปรับต่ออีกทีที่นครสวรรค์แตะมืออย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เห็นไหมกว่าจะมาถึงมือผู้บริโภคนะไม่งั้น แม่
ก็ลองดูฮะหนุกๆขำๆนะครับถ้าอยากกินครับ
ของดีของ ลองดูครับ ช่วยกันนะช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคนแสดงที่อุตรดิตถ์
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการกระจายสินค้าออกมาที่จริงมันก็ไม่ถึงเราพวกเราไม่มีบุญหรอกถ้าคุณโด่งไม่ถึงนะ
อ้าว ใช่ครับพอดีไปเห็นแล้วผมจะทำอย่างนี้ทุกที่ต่อไปเป็นคล้ายๆหัวเชื้อ
นะ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันติดแล้วอุตรดิตถ์เชื่อมกับพี่น้องขายทุเรียนที่กรุงเทพได้นะ
ครับ
ผมก็ออกแหละทีเนี้ยนะเอาหัวเชื้อไปก่อน
เอาตรงกลางเขาคุยกันเองละ
เดี๋ยวไปเหนือเอาลำไยมาทางนี้ไอ้นู่นไปเอาสตอขึ้นมา
นะ ถ้าไปอุตรดิตถ์ไปสภาชาวบ้านที่อุตรดิตถ์ไปสภาชาวบ้านที่แพร่ต่อไปแพร่กับอุตรดิตถ์คุณก็แลกสินค้ากันเอง
ว่าไป ครับอย่างน้อยไอ้ตรงส่วนต่างตรงนี้ไอ้กำไรที่มีเนี่ยผมจะได้เอาไว้เป็นทุนในการเดินทางเพราะวันนี้เราไม่ได้มีนายทุนอะไรสนับสนุนแม้แต่พรรคการเมืองเราก็ไม่ได้เข้าไปขอนะฮะ
อยู่ในกลุ่ม ครับ ครับ
เพราะไม่งั้นมันไม่เป็นอิสระคุณรู้ไหม เราต้องการเป็นประชาชนอิสระจริงๆนะฮะ
ครับ แต่เป็นตัวอย่างที่ดี
พึ่งพาตัวเองไงผมบอกไงหลักการของเรานะฮะแล้วตอนนี้เราเรียกว่าไงรู้ไหมเราเรียกพวกเราว่าหมาป่าฮะ
ใช่ ครับ เรื่องหมาป่า
ครับคือแดงเสรีไม่มีเจ้านายเนี่ย
อ๋อหากินเองว่างั้นหากินกันเองด้วยศักดิ์ศรีของตัวเองนี่แหละ
หากินเองครับ คือสุนัขเนี่ยนะฮะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็เคยแต่งเรื่องหมาหมาขึ้นมาจากจุดนี้ครับ
เรื่องไอ้มอม
ไม่ใช่มีหนังสือเล่มหนึ่งเลยเรื่องหมาหมา
เรื่องว่า เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องมาหมาเลยอ๋อใช่ใช่
พูดถึงหมาเลยหมาที่แกเลี้ยงอ่ะ
ครับ
แกก็บอกว่าแบ่งเป็นหมาเนี่ยนะฮะหมาเลี้ยงหมาป่า
ครับ
แล้วก็หมาจรจัด
อ๋อ เรื่องหมา
ตอนนั้นอ่านเนี่ยนะ
ครับ
อ่านไปเนี่ยผมยังไม่รู้สึกอะไร
อืม
ผมก็คึกฤทธิ์มาเขียนเรื่องหมาหมาอะไรเนี่ยแล้วมันก็ไม่อ่านแล้วมันก็ไม่แมทกับ
อืม
ไอ้พันหมาจริงๆอ่ะ
ใช่
ปรากฏว่ามาเข้าใจตอนมาเป็นเสื้อแดงนี่แหละ
มันสอดแทรกด้วยวิธีการเขียน
ท่านคึกฤทธิ์ท่านอธิบายประชาชนไทยนะฮะเป็นหมา3ชนิด
ประชาชนอืม ครับ
แล้วท่านเสียดสีหมาเลี้ยงด้วยเกิดพวกหมาพุดเดิ้ลหมาชิสุอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อหมาบรรดาศักดิ์ว่าไง
น่ารัก ไอหมาคนเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าไอหมาคนเลี้ยงเนี่ยนะ
เออ ครับ
จ่าฝูงจะเป็นคนเลี้ยง
อืม
ชีวิตมันจะขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง
อืม
ไม่มีเสมอภาคหรอกครับอ่อนแอครับแล้วก้าวหน้าได้ก็ต้องเลียครับ
ครับ อืม อ๋อใช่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 ไอตัวไหนเสนอหน้าบ่อยๆก็จะกินเยอะ
ต้องเลียไม่ใช่ตัวที่เก่งนะ
เออ
แต่เป็นเพราะเจ้านายรักแกถึงก้าวหน้าเอ๊ะนี่มันสังคมไหนอะผมคุ้นๆนะ
เออ อืม นี่เลยสังคมคุ้นๆนี่แหละตรงนี้แหุ้ละ
ค นๆนะ
ครับ
ไอหมาประเภทที่สองหมาจรจัด
อืม
ไอ้นี่ไม่มีเจ้านายครับ
อืม
อะไรไหนมันไปนั่นครับมีกะลาเคาะที่ไหนมันไปหมด
เออ
นึกออกไหมสีอะไร
เออนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
นี่สีอะไรนึกออก
พร้อมที่จะไปกับผลประโยชน์เออ
ไอหมานี่เยอะอะ อันนี้เยอะเลย
ครับ
เยอะไปหมดแต่ไม่มีแรงไม่มีพลังนะเพราะมันต่างตัวต่างอยู่แล้วก็
อืม อืม เพราะว่าอะไรให้มันก็เอาไงมันก็เลยไม่มี
ครับใครเคาะมันก็เฮไปไหนใครได้มันก็เฮวันๆเอาแค่กินนะเกิดมากินแล้วก็ตายนะไอหมาพันธุ์นี้เขาเรียกหมาจรจัด
กำลังวังชาเท่าไหร่ ครับ อืมอืม ครับ
สีอะไรหมาจรจัด
อืม
สีอะไรหมาเลี้ยง
อืม
สุดท้ายหมาป่า
หมาป่า
คึกฤทธิ์บอกว่าหมาป่าเป็นหมาที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงครับ
อืม ครับ
พึ่งพาตัวเอง
อืม
กล้าหาญ
อืม
สามัคคี
ครับ
นะฮะแล้วมีเสรีภาพ
อืม
สามัคคีเสรีสุภาพนี่มันหมาป่าครับ
ว่า ประชาธิปไตยชัดๆเลยว่างั้น
ชัดๆครับผมเลยบอกว่า
อืม
ไอ้ที่เราสู้อันเนี้ยเราคือมนุษย์หมาป่านะฮะ
อืม
ผมเลยตั้งสภาแล้วบอกเรียกตอนนี้ผมเรียกทีมงานมนุษย์หมาป่า
ครับ
หมาป่าโด่งหมาป่าตึงนะฮะ
อ๋อ
เพื่อกระจายความคิดเรื่องของประชาธิปไตย
เน้น
อยู่ในกำมือฮะ
เน้นในรูปแบบว่าหากินเองเลยนะ
อ้าว ถูกฮะพึ่งพาตัวเองฮะถึงจะเกิด
คุณต้องมีวิธีคุณต้องมีวิธีอยู่กันในกลุ่มคุณอย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วเราจะไม่ไปนั่งขอ คนอื่นนะสามัคคีกันช่วยกัน
เดี๋ยวกลุ่มคุณแข็งแรงแล้วคุณก็อยู่ได้อย่างสบายๆคุณมีทรัพยากรอยู่ในมือคุณแล้วนะ
ถูกต้อง ถูกฮะโอ้โหอยู่แล้วครับ
นะสบายสบาย
มันเลยบอกว่าประชาธิปไตยมันง่ายเหลือเกินเพราะมันอยู่ในกำมือ
อืม ครับ
คุณไปที่ไหนคุณไปเที่ยวเข้ากรุงเทพไม่มีแล้วครับอยู่ในกำมือคุณคุณไม่ทำเอง
อืม
นะฮะเอาหมดเวลา
ครับนี่หมดเวลาแม่เรื่องสภาชาวบ้านยังไม่ได้ไปถึงไหนแต่ว่าก็นั่นแหละวันนี้เราปูเรื่องมาถึงระดับที่จะคุยกันเรื่อง การเคลื่อนไปทำกิจกรรมนะฮะคงได้คุยกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้นะครับคุยกันมาถึง
ครับ
โครงการดีๆสำหรับรอบสัปดาห์ที่คุณโด่งไปร่วมทำกิจกรรมกับพี่น้องเสื้อแดงนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ 2 ทุ่มเจอกันนะครับคืนนี้ขออนุญาตราตรีสวัสดิ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ